สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเวียงชุติมณฑ์ค่ะ วันนี้มี นัดกันนะคะสองทุ่มครึ่ง สำหรับลาวพัฒนานะคะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับลาววันนี้นะคะ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางอีกเช่นเดิมนะคะ ผิดถูกเช่นไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับวันนี้ ลาวพัฒนานะคะให้เด่น ศูนย์กับ เจ็ดนะคะ ศูนย์กับกับเจ็ดสายวิ่งสายรูด รูดได้เลยนะคะ วิ่งศูนย์กับเจ็ดนะคะ ยังไงก็ขอย้ำนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครที่มี ตัวที่ เด็ดๆนะคะ เอามาแบ่งปันกันได้นะคะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ก็ เด่นศูนย์กับเจ็ดนะคะ วันนี้สายวิ่งสายรูดรูดได้เลยนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ จะเป็น เลขอยู่แปดชุดนะคะ อันนี้คำนวณโดย เอ ไอ นะคะคุณผู้ชม คำนวณโดย เอ ไอ นะคะ เอ ไอ คำนวณให้นะคะ ก็จะได้ตัวนี้นะคะ ตัวเจาะนะคะ รับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เอาแค่พอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาจะออกตัวไหนนะคะ เป็นไปได้ทุกแนวทางนะคะ ก็จะใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ จะใกล้ปีใหม่แล้ว บางทีก็ดูทางกันไม่ยากนะคะ ก็ จะมีชุดกันไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ชุดกันก็จะเป็น สี่ชุดนะคะ ชุดกันนะ จะเป็นตัวเลขที่เยอะหน่อยนะคะ หากชื่นชอบตัวไหนก็ ก็นำไปพิจารณานะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ อาจจะเป็นปีพศเก่าพศใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นเลขตัวเดียวกันนะคะ ก็ ซ้ำกันนะคะ ความเป็นไปได้นะคะ คุณผู้ชม นะ รับชมไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ หากท่านชื่นชอบก็ นำไปพิจารณาได้นะคะ ขอย้ำนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ อันนี้คำนวณมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คำนวณโดย เอ ไอ นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันคริสต์มาส สวัสดีค่ะ